ทางด้านคุณสุนารีราชสีมาได้มีการจัดอุปสมบทหมู่อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่โดยมีลูกชายทั้งสองคนร่วมอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ที่อุโบสถวัดธรรมนบพัฒนาหมู่ที่ 3 ตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา คุณสุนารีราชสีมา ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังพร้อมด้วยญาติญาติได้จัดพิธีอุปสมบทหมู่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่ยมสอนนาอายุ 97 ปี ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณสุนารีราชสีมา โดยเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยโรคชรา ซึ่งในบรรยากาศที่เห็นนะคะก็มีบรรดาญาติพี่น้องและชาวบ้านบ้านทำนบพัฒนาเดินทางมาร่วมพิธีกันอย่างคึกคัก สำหรับการอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้มีพระที่ร่วมอุปสมบทหมู่จำนวน 9 รูปค่ะโดยมีพระครูอุดมเหมคุณเจ้าคณะอำเภอพระทองคำเป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งผู้อุปสมบทนั้นมีนายภูมิพัฒน์อังกินันและนายจิโรธอังกินันซึ่งเป็นบุตรชายของคุณสุนารีราชสีมารวมอยู่ด้วย ส่วนที่เหลืออีก 7 รูปนั้นเป็นลูกหลานเหลนของคุณแม่ยม โดยพระบวชใหม่ทั้ง 9 รูปจะจำพรรษาอยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านทำนบพัฒนา สำหรับกำหนดการงานบำเพ็ญกุศลศพของแม่ยมสอนนานั้นจะมีกำหนดสวดพระอภิธรรมศพในช่วงเวลา 18:49 น.อีก 2 คืนค่ะ หลังจากนั้นในวันที่ 17 กรกฎาคม เวลา 14 นาฬิกาจะมีการประกอบพิธีฌาปนกิจศพที่ฌาปนสถานวัดธรรมนบพัฒนาหมู่ที่ 3 ตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ